นี่ครับผมวันนี้ ออกนอกสถานที่นะครับนี่กินของใหญ่อะ <laughs> เบื่อของเล็กแล้วมากินของใหญ่บ้าง เออนั่นแหละไอ้ตัวนี้ถอดซ้ายขวาเลยมีแค่สองตัวแหละ
มันได้เอาไฟฟ้ามาบอกพี่
โอ้โห ตัวนี้เป็นรถไถ ใหญ่นะครับมาดัดแรงทำเป็นรถคีบเนี่ย ถ้าตัวอ่างเนี่ยมันชอบแตกเนี่ยพออ่างแตกแล้วมันจะรั่ว นี่น้ำมันรั่ว รั่วหัวรั่วท้ายเลยครับนี่ นะครับวิธีแก้ง่ายๆคือ ถอดออกแล้วก็เปลี่ยนนะครับ นี่เราต้องแยกร่างรถคีบก่อน แยกท้ายแยกส่วนหัวออกนะครับเพื่อที่จะถอดอ่าง นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ดันดันออกไปอีก มันไม่อยู่ป่ะ น้ำมันไม่อยู่ให้ดันฝั่งนู้นเดินหน้าไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวดันดันเดินมาก่อนดันเดินหน้ามาก่อน แมน
เดี๋ยวทั้งคาเดี๋ยวทั้งโว้ไปตอน
แมน
เดี๋ยวทั้งเป็นหกร้อยไปก่อนได้ตรงนี้ อยู่ร้านเพิ่นเหลือรถหลายอยู่บ่
บอเบิดแล้วเคลียร์เบิดแล้ว
กูไม่รู้ดิกีไหนยังกูไม่รู้
เคลียร์แล้ว
แล้วมากีนะ กีต้องดาว
ฮะ
เดี๋ยว
ตัวไหน ไม่ต้องถอดนี่ ดงใช่นี่ถอดหวีออกอะ
เปลี่ยนคัด
ใช่ต้องเปลี่ยน ต้อง
เปลี่ยนคัดด้วย
ต้องเปลี่ยนคาดนะมันบอก
ไม่ยัง
คาดไหม
เปลี่ยน
เออ ถอดออกเลยเนี่ย
มันเสียกับเปลี่ยนแล้วเนาะ
เออถอดออกมาดู ยังถอดคาไว้ข้างละตัวก่อนเด้อแล้วจะได้ช่วยกันจับเด้อที่เหลือถอดหมดเลย
กี่ตัววะ
เบอร์เบอร์เบอร์ เบอร์สิบ เบอร์สิบสี่ นี่สิบสี่อยู่นี่สองตัวเอาบล็อกก็ได้หรืออะไรก็ได้อะ ถ่ายไม่ได้จะต้องไปใส่ เป็นเรียวแล้วเนี่ยมัน มันติดเพลงลิขสิทธิ์ ใช้บล็อกสิบสี่เออนี่แหละ นี่แหละฮะ มันบานบ่ ตัวใหม่มีอยู่นะ เอามาอยู่ เอาไปเลย อ่ะ กล้องกล้องชัดบ่
ชัดอยู่เก่า
ชัดเลย เออนั่นแหละมัดไว้ เออถ้าไงถอดน็อตรอบข้างให้หมดก่อน
สิบห้าพี่ อ๋อผมไม่ใช่สิบสี่ป่ะ ฮะ นี่ระบายไอป่ะนี่
ใช่ ต้องใส่สายสีสายแต่ง
<laughs>
กำลังถ่ายทำอยู่นะ ถ่ายถ้ามันติดเพลงอันนี้มันมัน มันโพสไม่ได้มันต้องเอาไปใช่
ติดลิขสิทธิ์เหรอ ใช่ป่ะ
เอาไปรีเอาไปกรอให้มันเร็ว ใช่ ทำไงก็ได้อย่าให้มันมีเนื้อเพลงแบบนี้ออกแบบชัดเจนอะ
ไม่เป็นไรพี่ สี่
นี่ครับผม งานเข้าแล้ว จะถอดอ่างได้นะครับ นี่ตอนนี้ถอดน็อต รอบอ่างหมดแล้วน็อตแข้งเครื่องนะครับ แต่ว่านูนยังเหลือ สองตัวสุดท้าย เดี๋ยวพาดู โอ้ย ไอเราก็ลืมซะด้วยสิ เพราะแข้งตัวนี้ผมเป็นคนเปลี่ยนเองนะครับเมื่อสามสี่ปีก่อน นี่ น็อต น็อตสองตัว อยู่ใต้ อยู่ใต้หัวหมูท่อนหน้าครับนี่ ตอนนี้มันติดติดคาน นี่ครับ ตัวนี้คือคานหน้าของรถไถ รถไถฟอร์ด <laughs> ต้องได้ถอดเครื่องถอยหลัง นี่ ต้องได้ถอดน็อต ตัวใหญ่นี้เพื่อที่จะดึงเครื่องถอยหลัง
เขากลับมาแล้วบอก
ถึงจะสามารถ
กลับมาแล้วบอก
ถอดน็อต แข้งเครื่องได้นะครับ โอ้โห งานใหญ่ละงานนี้ โอเคครับเดี๋ยวจะถอดต่อไปนะครับผม
ซ่อมรถอยู่ นี่